สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เนาะเราจะมาพบกับครูอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องค่ากลางของข้อมูลค่ะ นักเรียนทราบกันไหมคะว่าค่ากลางของข้อมูลนั้นคืออะไร เรามาดูกันเลย ค่ากลางของข้อมูลนะคะ ก็คือการวิเคราะห์หาตัวแทนที่ดีของข้อมูลที่เก็บรวบรวมไว้ได้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญ นักเรียนเข้าใจคำว่าตัวแทนที่ดีไหม ตัวแทนที่ดีก็คือการที่เราจะนำค่านั้นหรือข้อมูลนั้นที่เป็นตัวแทนนำไปใช้หรือว่านำไปบอกว่า อันเนี้ย มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้คือตัวแทนของมันประมาณนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการทราบว่านักเรียนในห้องนี้แล้วโดยทั่วๆไป มีความสูงประมาณเท่าใด หลังจากที่ครูนะคะได้เก็บข้อมูลของเพื่อนๆในห้องแล้ว เราจะใช้ข้อมูลใดที่เป็นตัวแทนที่เหมาะสมในการตอบคำถามนี้ ครูจะมี 5 ข้อให้นักเรียนนำมาเลือกกันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเราจะใช้ความสูงของนักเรียนที่น้อยที่สุดในห้อง ข้อที่ 2 เราจะใช้ความสูงของนักเรียนที่สูงที่สุดในห้อง ข้อที่ 3 เราจะรวบรวมความสูงของนักเรียนทุกคน แล้วหารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด ได้ค่าอะไรเราก็ใช้ค่านั้น ข้อที่ 4 ก็คือเรียงลำดับความสูงของนักเรียนจากน้อยไปมาก แล้วเลือกเอาความสูงที่อยู่ตรงกลาง ข้อที่ 5 ก็คือนักเรียนส่วนใหญ่มีความสูงเท่าใดก็ใช้ความสูงนั้น ครูจะให้นักเรียนคิดนะคะว่าเราจะใช้ วิธีไหนที่จะเป็นวิธีการหาตัวแทนที่เหมาะสมในการตอบคำถามนี้ เดี๋ยวครูมานะคะ นักเรียนช่วยกันคิดก่อนนะ เป็นยังไงคิดกันได้หรือยัง นักเรียนคิดว่าข้อไหนกันคะ อ๋อโอเค เดี๋ยวครูจะมาเฉลยนะว่าเป็นข้อไหนมาดูกันเลยค่ะ เรานะคะควรเลือกใช้ความสูงตามข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 เป็นตัวแทนของข้อมูล และการหาตัวแทนของข้อมูลต่างๆนั้นนะคะ เราควรเลือกใช้ตามวัตถุประสงค์ที่เราจะนำไปใช้ ค่าที่เราเรียก ว่าค่ากลางของข้อมูล เราจะมีชื่อเรียกเฉพาะว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยมค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละชนิดนั้น มีความหมายแล้วก็วิธีการใช้ยังไงมาเริ่มที่ค่าแรกค่ะ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะก็คือจำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนของข้อมูล ซึ่งเราสามารถเรียกสั้นๆได้ว่าค่าเฉลี่ย สูตรของมันก็คือ ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลบวกของจำนวนทั้งหมดหารด้วยจำนวนของข้อมูล เดี๋ยวครูก็จะมีแบบฝึกหัดเล็กๆมาให้นักเรียนช่วยทำนะคะ ก็คือกิจกรรมหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันเถอะค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือ 15 14 19 ข้อที่ 2 ก็คือ 16 กับ 17 ค่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนประมาณ 2 นาทีนะคะ ในการทำแล้วเดี๋ยวครูจะมาดูนะว่าทุกคนทำกันยังไง แล้วเราก็จะเฉลยด้วยกันนะ เหลือเวลาอีก1 นาทีนะ ทำเสร็จกันหรือยัง มาทำได้ไหมมาเดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะ ข้อแรกนะคะก็คือ 15 14 แล้วก็ 19 ใช่ไหม สูตรของมันคืออะไรนะ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ครูเขียนสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยนะคะ เท่ากับผลบวกของข้อมูลทั้งหมดก็จะมีข้อมูลมี 15 บวก 14 บวก 19 หารด้วยจำนวนของข้อมูลนั้นใช่ไหมคะ ก็คือ 3 เราจะได้ว่าเท่ากับ 48 หารด้วย 3 เท่ากับ ตึ๊ดตึ๊ด 16ข้อแรกใครถูกบ้างมาดูข้อที่ 2 กันเลยข้อที่ 2 ค่าเฉลี่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ 16 บวกกับ 17 หารด้วยจำนวนก็คือ 2 ก็จะเท่ากับ 33 ส่วน 2 เท่ากับ 16.5 นักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไง ดังนั้นเราไปรู้จัก ค่ากลางของข้อมูลชนิดต่อไปเลยค่ะ ค่ากลางของข้อมูลนะคะ ชนิดต่อไปที่ครูจะมาบอกนักเรียนก็คือ มัธยฐานนั่นเองค่ะ มัธยฐานคืออะไรมาดูกัน มัธยฐานก็คือค่าค่าหนึ่ง ซึ่งเมื่อเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือว่าจากมากไปน้อยแล้วจำนวนของข้อมูลที่น้อยกว่าหรือเท่ากับค่านั้นนะคะ จะเท่ากับจำนวนของข้อมูลที่มากกว่าหรือเท่ากับค่านั้น เราจะนิยมใช้กับข้อมูลที่มีค่ามากหรือน้อยโดดไปจากค่าอื่นๆของชุดข้อมูล ซึ่งมัธยฐานของข้อมูลชุดหนึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง หรือว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลาง ขึ้นอยู่กับจำนวนของข้อมูลในชุดนั้น ตัวอย่างเช่น อันแรกนะคะก็คือ ถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคี่ มัธยฐานก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางครูมีตัวอย่างมาให้ดู นักเรียนข้อมูลของเรานะคะก็จะมี 10 13 14 15 17 21 25 27 92 ซึ่งมี 9 ข้อมูล นักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้อมูลที่ครูนำมานี้ครูเรียงลำดับจากน้อยไปมากมาแล้ว นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่า ฝั่งซ้าย จะมี 4 ตัวก็คือ 10 13 14 15 ฝั่งขวาเราก็มี 4 ตัวเหมือนกันก็คือ 21 25 27 และ 92 นักเรียนจะเห็นนะคะว่า 17 คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยว่ามัธยฐานก็คือ 17 นั่นเองค่ะ มาดูต่อไปกันเลย ข้อที่ 2 เขาบอกว่าถ้าจำนวนข้อมูลที่ทั้งหมด เป็นจำนวนคู่ เราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลางเป็นมัธยฐาน ก็คือครูมีข้อมูลมาให้ 8 ข้อมูลนะคะ ก็คือชุดข้อมูลนี้เนาะ มี 5 7 13 14 21 22 33 และก็ 45 เราจะเห็นนะคะว่าฝั่งซ้ายอ่ะเรามี 4 ใช่ไหม ฝั่งขวาเราก็มี 4 แสดงว่าเราจะหาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางยังไง เราก็เลยเลือกมา 2 ตัวก็คือ 14 กับ 21 ซึ่งเป็น 2 ตัวตรงกลาง ฝั่งซ้ายมันจะมี 3 ตัวเนาะ ก็คือมี 5 7 13 ฝั่งขวาเราก็จะมี 3 ตัวก็คือ 22 33 และ 45 แต่ว่าเราสนใจแค่ 2 ตัวคู่ที่อยู่ตรงกลาง เราต้องนำมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหม เราจะได้มัธยฐานเท่ากับ 14 บวก 21 หาร 2 ซึ่งเราจะได้เท่ากับ 17.5 ค่ะ นักเรียนก็เรียนทั้ง2แบบมาแล้วเนาะก็คือข้อมูลที่เป็นจำนวนคู่แล้วก็ ข้อมูลที่เป็นจำนวนคี่ข้อต่อไป ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมการหามัธยฐานค่ะ มัธยฐานโจทย์ข้อแรกนะคะก็คือ14 16 11 25 32ข้อที่2ก็คือ2กับ25กับ29ข้อ3ก็คือ17 10ขอโทษค่ะ14 76 18แล้วก็40ครูให้เวลานักเรียนทั้งหมด2นาทีนะคะ ทำได้ไหม อย่าลืมนะว่าเราต้องทำอะไรก่อน อย่าลืมเรียงลำดับก่อนนะเราครูเรียงมาให้เราหรือยัง เสร็จหรือยังคะเหลือเวลาอีก30วิ มาเรามาเฉลยกันดีกว่า ข้อที่1นะคะ ครูเรียงข้อมูลให้นักเรียนหรือยัง ยังใช่ไหมแสดงว่าเราต้องมาเรียงข้อมูลเนาะ มา ข้อแรกนะเราครูจะเรียงจากน้อยไปมากนะคะครูจะได้11 14 16 25แล้วก็32มีกี่จำนวนชุดข้อมูลนี้มีกี่จำนวนข้อมูลมี5ใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นจำนวนคี่เราเลือกข้อมูลตรงไหนข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือ16ใช่ไหมแสดงว่าเราได้ว่า16คือมัธยฐาน ข้อที่2ครูมี2ตัวเราต้องทำยังไงเอ่ยครูเรียงมาให้ละ ก็คือหาค่าเฉลี่ยของ2ตัวที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมแสดงว่าครูต้องหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ25กับ29แล้วก็หารด้วย2ใช่ไหมคะครูจะได้เท่ากับ54ส่วน2เท่ากับ27 ข้อที่ 3 มีกี่ตัว 4 ตัว เรามาเรียงกันก่อนเนาะ ได้ 14 18 76 แล้วก็ ขอโทษค่ะ 40 แล้วก็ 76เดี๋ยวครูลองเรียงจาก เมื่อกี้ครูเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหม ครูก็จะเรียงจากมากไปน้อยบ้าง ก็จะได้ 76 40 18 14 นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่าข้อมูลคู่ที่อยู่ตรงกลางก็คือ 18 กับ 40 ทั้ง 2 ตัว มันแสดงว่านักเรียนจะเรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย ยังไงเราก็จะได้มัธยฐานเท่ากันเนาะ เราก็จะได้ว่า 18 บวก 40 หาร 2 เท่ากับ 58 ส่วน 2 เท่ากับ 29 แสดงว่ามัธยฐานข้อนี้ก็คือ 29 นั่นเองค่ะ มาเราเรียนไปแล้ว 2 ตัวใช่ไหมก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับมัธยฐาน ต่อไปจะเป็นแบบสุดท้ายแล้ว อยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ากลางของข้อมูลนะคะ อย่างต่อไปก็คือ ฐานนิยมหรือโหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งฐานนิยมคืออะไรนั้น ก็คือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดในชุดข้อมูลชุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งฐานนิยมสามารถนำมาใช้เป็นตัวแทนของข้อมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเชิงคุณภาพ นักเรียนรู้ไหมว่าข้อมูลเชิงคุณภาพคืออะไร ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขแต่ว่าเขาไม่ได้บ่งบอกความมากหรือน้อย แต่เขาเป็นตัวเลขที่เป็นเบอร์โทรเลขที่บ้านหรือว่าเบอร์รองเท้าก็ได้ค่ะ ซึ่งฐานนิยมของข้อมูลชุดหนึ่งนะคะ จะขึ้นอยู่กับความถี่ของข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในชุดนั้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ก็คือข้อที่ 1 ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีความถี่สูงสุดเพียงข้อมูลเดียว ฐานนิยมนั้นก็จะคือ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนั้น เช่น คะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เป็นดังนี้ มี 4 3 3 7 5 7 9 7 3 2 2 7 และ 5 คะแนน เมื่อเรานำข้อมูลมาลงตารางนะคะ เราจะได้ว่าคะแนน นั้นกับจำนวนนักเรียนจะเป็นดังนี้ ซึ่งนักเรียนจะเห็นนะว่า คะแนนที่นักเรียนส่วนใหญ่ทำได้ก็คือ 7 คะแนน ดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ 7 คะแนนนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตที่ 2 นะคะ ก็คือถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลแต่ละตัวมีความถี่เท่ากันหมด จะถือว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยม แล้วก็ข้อที่ 3 ถ้าจำนวนข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเท่ากันมากกว่า 1 ข้อมูล ในที่นี้นะคะ เราจะไม่พิจารณาหาฐานนิยมของชุดข้อมูลนั้น เรามาสู่กิจกรรมและกันแล้วก็คือให้ทุกคนช่วยกันทำแล้วก็หาค่ากลางของข้อมูลค่ะ ให้เวลา 1 นาที จะครบแล้วนะ1นาทีจะครบแล้วนะ เป็นไงบ้างทำเสร็จหรือยังโอ้ทำเสร็จก่อน1นาทีแล้วเนี่ยมาเรามาเฉลยกันเลยดีกว่า มาค่ะมาดูข้อแรกกันนะคะก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือเท่าไหร่ได้เท่ากันไหม ก็คือ 14.81 เท่าครูไหมคะโอเคเท่า ข้อที่ 1.2 ล่ะมัธยฐานคือเท่าไหร่คะ15เท่ากันเลยเท่าครูไหมเท่าข้อที่3ฐานนิยมคือเท่าไหร่11ครูมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้นะให้ทุกคนทำก็คือกิจกรรมมาช่วยกันเถอะ ให้นักเรียนนะคะช่วยกันตอบคำถามที่ครูกำหนดให้โดยครูจะกำหนดระยะเวลา7นาทีในการตอบคำถามของแต่ละคนแต่ว่าถ้าเสร็จกันเร็วกว่านั้นเดี๋ยวครูก็จะเฉลยก่อนนะ เรามาดูกันเลย ก็คือจากการทดลองทอดลูกเต๋า2รูปพร้อมๆกัน100ครั้งนะคะ แล้วบันทึกผลรวมของแต้มที่ปรากฏได้ผลดังตารางต่อไปนี้ ดูตารางกันเองนะ ก็คือโจทย์ข้อที่1ของคุณนะคะก็คือจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมของผลรวมแต้มที่ครูกำหนดให้ ข้อ2ถ้ามีการบันทึกผลรวมของการทอดลูกเต๋า2ลูกผิด1ครั้งนะคะจากบันทึก6กลายเป็นบันทึก9แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนกลับคืนไปเป็นข้อมูลที่ถูกต้องใช่ไหมก็คือเปลี่ยนเป็น6อยากทราบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยมของผลรวมแต้มที่กำหนดนั้นมีค่าใดเปลี่ยนไปบ้างแล้วเปลี่ยนไปเป็นเท่าใด ครูให้เวลาทั้งหมด เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเนาะ7นาทีแต่ว่าเสร็จก่อนก็จะให้เนาะ ลองทำกันเลยจ้ะ ทำเสร็จกันหรือยัง เก่งจัง ทำได้ไหม ทำได้เก่งเก่ง เหลือเวลาอีก30วิอ๋อเพื่อนทำเสร็จกันหมดละ เอาละนะครูเฉลยแล้วนะ มา ข้อแรก ก็คือเราจะได้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็คือการนำข้อมูลบวกกันทั้งหมดใช่ไหมข้างบนอะ จำนวนข้อมูลบวกกันทั้งหมดแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งเราจะได้ ผลบวกของข้อมูลทั้งหมดก็คือ 686 ส่วน 100 ใช่ไหม แล้วก็เท่ากับ 6.86 มัธยฐานก็คือ 7 ฐานนิยมก็คือ 7ข้อ 2 ก็คือค่าที่เปลี่ยนไปก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เท่ากับ 6.83 ก็เกิดจาก 686 จากเมื่อกี้ลบออก 9 ก็คือข้อมูลที่ใส่ผิด แล้วก็บวกกับ 6 คือข้อมูลที่มาใหม่ ส่วนได้ 100 ก็จะเท่ากับ 683 ส่วน 100 ก็เท่ากับ 6.83 แล้วก็มัธยฐานและฐานนิยมเท่าเดิมค่ะ วันนี้ใช่ไหม แล้วก็เรียนเรื่องค่ากลางของข้อมูลไปแล้ว นักเรียนก็คงมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับค่ากลางของข้อมูล ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็นำไปใช้ในสถานการณ์ไหน คาบหน้าเราจะเรียนอะไรนั้น มาติดตามกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ